สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิจทวี รัตนวัฒนศิลป์หมอเหมา สไมล์ ไอวีเอฟ CLINIC นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้และตอบคำถามเกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆที่ท่านอยากทราบนะครับคำถามที่มีคู่สมรสถามมามากที่สุดเลยก็คือสำหรับคู่ที่ฉีดเชื้อมาหลายรอบแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยวิธีการทำเด็กหลอดแก้ว อิ๊กซี่ เนี่ยสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแลกเปลี่ยนหรือว่าเล่าให้ท่านๆฟังนะครับ ข้อจำกัดหนึ่งของการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูกของ IUI ก็คือ แม้ว่าเราจะสามารถเพิ่มจำนวนเชื้อให้เหลือรอด ย่นระยะทางที่เชื้อไปเจอไข่ รวมถึงฉีดในวันที่ไข่ตกตรงแล้วก็ตามเนี่ยแต่เราไม่สามารถที่จะ ฝืนธรรมชาติหรือว่าบังคับธรรมชาติในกระบวนการการปฏิสนธิหรือการเจาะของตัวอสุจิเข้าไปในเปลือกไข่ได้เลยนะครับ กระบวนการตรงนี้เองเนี่ยมันมีปัจจัยควบคุมอยู่หลายอย่าง อย่างเช่น ไข่อาจจะเปลือกหนาหรือว่าไข่มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับไข่ทั่วๆไป อันที่สองด้านคุณภาพของตัวเชื้อเองอาจจะมีแรงเจาะน้อย เจาะไม่เข้า มันเลยทำให้มีข้อด้อยของการฉีดเชื้อตรงนี้ แม้ว่าตัวเชื้อเจาะเปลือกไข่เข้าไปได้แล้วเนี่ยแต่ว่าการปฏิสนธิข้างในที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องอาศัยกระบวนการซับซ้อนหลายขั้นตอน การแบ่งตัวของตัวอ่อนเองเนี่ยต้องพัฒนาตัวให้เป็นลำดับที่เหมาะสมถึงจะสามารถที่จะเจริญหรือว่าฟักตัวเป็นตัวอ่อน พร้อมที่จะมาฝังตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆมีสองประเด็นหลักๆก็คือ หนึ่ง ตัวอสุจิไม่สามารถที่จะเจาะเปลือกไข่เข้าไปได้ อันที่สองแม้ว่าเจาะเปลือกไข่เข้าไปได้แล้วเนี่ยการพัฒนาหรือปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนเนี่ยก็ไม่สำเร็จเสร็จสิ้นตามกระบวนการปกติ คืออาจจะตัวอ่อนหยุดโตก่อนถึงระยะฝัง หรือว่า พอไปถึงระยะฝังแล้วเนี่ยไม่สามารถฟักออกจากเปลือกเพื่อมาฝังได้ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถตั้งครรภ์ตามที่เราปรารถนาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำเด็กหลอดแก้วแบบ อิ๊กซี่ หรือว่าทำแบบ ไอ วี เอฟ เนี่ยก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องการปฏิสนธิได้โดยตรงนะครับไม่ต้องงงนะครับว่า อิ๊กซี่ นี่หมายความว่าไงง่ายๆก็คือหมอใช้เป็นเข็มขนาดเล็กๆในเข็มเล็กๆเนี่ยก็จะดูดตัวเชื้อไว้ เราเจาะผ่านเปลือกไข่เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยตัวเชื้อเข้าไปที่ไข่แดงได้โดยตรง เพราะฉะนั้นวิธีการทำแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการปฏิสนธิให้สำเร็จมากขึ้นกว่าวิธีการธรรมชาติมากๆเลยนะครับอันที่สองนะครับการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมีข้อดีในการที่จะสามารถติดตามพัฒนาการหรือว่าระยะการเจริญเติบโตของตัวอ่อนได้ เราสามารถที่จะมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดู หรือว่าใช้เป็นเทคโนโลยีตู้เลี้ยงพิเศษที่มีการถ่ายรูปตัวอ่อนเป็นระยะเพื่อจะดูพัฒนาการของตัวอ่อน เมื่อตัวอ่อนตัวไหนที่มีความสมบูรณ์หรือว่าเจริญเติบโตจนถึงระยะพร้อมฝังแล้วเนี่ยเราก็เพียงแต่เอาตัวอ่อนตัวนั้นนะครับใส่กลับหรือว่าหยอดกลับเข้าไปในโพรงมดลูกถ้าตัวอ่อนมีการฝังตัวก็แสดงว่ามีการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์เกิดขึ้นก็ ประสบผลสำเร็จในการตั้งครรภ์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อดีของเทคโนโลยีเด็กหลอดแก้วที่เรานำมาช่วยท่านในปัจจุบัน โดยส่วนใหญ่อัตราความสำเร็จของการทำเด็กหลอดแก้วแบบ อิ๊กซี่ ต่อรอบเนี่ยก็อาจจะแบ่งจำแนกได้ง่ายๆตามคู่สมรสที่เข้ามารับการรักษา ถ้าเป็นกลุ่มผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า อัตราความสำเร็จค่อนข้างสูงมากนะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำหนึ่งรอบหนึ่งครั้ง ส่วนถ้าเป็นอายุมากขึ้นมากกว่า สามสิบห้า อัตราความสำเร็จก็จะลดน้อยลงตามแต่คุณภาพและจำนวนฟองไข่ที่เราได้นะครับ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเด็กหลอดแก้วแบบ อิ๊กซี่ เนี่ยมีข้อดีอยู่หลายด้านนะครับ อย่างแรกง่ายๆที่สังเกตก็คือมันเป็นการเพิ่มจำนวนฟองไข่ขึ้นมาปริมาณมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับวิธีการธรรมชาติที่เรามีฟองไข่เพียงฟองเดียว หรือจะเป็นวิธีการฉีดเชื้อ IUI ซึ่ง มีฟองไข่เพิ่มขึ้นแค่ประมาณ สองหรือสาม ฟอง แต่วิธีการทำเด็กหลอดแก้วแบบ อิ๊กซี่ เนี่ยอาจจะมีฟองไข่ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ฟองมาทำการผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้โอกาสเราเพิ่มขึ้น สิบห้า เท่าถึง ยี่สิบ เท่าตัวในรอบนั้นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับประเด็นที่สองคือการปฏิสนธิที่เพิ่มโอกาสสำเร็จได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับวิธีธรรมชาติ เลยทำให้เราเหลือตัวอ่อน หรือว่าเซลล์ตัวอ่อนที่เจริญเติบโตและแข็งแรงเนี่ยมากกว่าวิธีธรรมชาติ นอกจากนั้นข้อสามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรายังมีวิธีการเก็บรักษาเซลล์ตัวอ่อนไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันเลยมีข้อได้เปรียบในหลายมิติที่ช่วยเสริมทำให้โอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยมันสำเร็จได้มากกว่าวิธีธรรมชาติและวิธีการฉีดเชื้อ ส่วนข้อด้อยของวิธีการทำเด็กหลอดแก้วมีไหมครับ ก็ถือว่ามีแต่ว่ามีน้อยมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปัจจัยของค่าใช้จ่าย เนื่องจากเทคโนโลยีเด็กหลอดแก้วแบบ อิ๊กซี่ เนี่ยเป็นกระบวนการที่มีความซับซ้อนต้องอาศัยหลายๆฝ่ายทั้งกระบวนการการเลี้ยงตัวอ่อน หรือวิธีการย้ายตัวอ่อนกลับวิธีการแช่แข็ง รวมถึงวิธีการดูดฟองไข่ต่างๆเหล่านี้ครับ มันนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าหมอก็อยากจะแนะนำว่าวิธีเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันเป็นวิธีเทคโนโลยีล่าสุดที่จะสามารถทำให้เราตั้งครรภ์ประสบผลสำเร็จได้ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับฟังความรู้ในรอบนี้นะครับ เรายังมีคลิปที่ให้ความรู้ให้ความกระจ่าง แล้วก็อธิบายสาเหตุอีกมากมายนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ